สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะมาพูดถึงการเดินทางในรูปแบบที่สนุกกอและตื่นเต้นที่สุด นั่นก็คือการเดินทางด้วยยอรถบ้านหรือมอเตอร์โฮมไม่ว่าคุณจะเป็นนักเดินทางที่มีประสบการณ์หรือคนที่เพิ่งเริ่มต้นกับโลกของการเดินทางด้วย อาร์ วี มันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้การใช้ชีวิตบนท้องถนน น่าสนใจ และน่าตื่นเต้นสุดๆ มาดูกันว่าทำไมการเดินทางด้วยมอเตอร์โฮมถึงน่าทดลองบ้าง อย่างแรกเลยลองนึกภาพว่าคุณตื่นขึ้นมาพร้อมกับพระอาทิตย์ขึ้น ในที่ที่เต็มไปด้วยภูเขาหรือหลับไปใต้ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดาว และคุณแค่ต้องก้าวออกจากมอเตอร์โฮมของคุณความสามารถ ในการเดินทางไปที่ไหนก็ได้ตามที่คุณต้องการในเวลาที่คุณต้องการเป็นสิ่งที่สวยงาม จะริงริงของการใช้ชีวิตบนท้องถนน ไม่ต้องมาคอยแพ็คกระเป๋าทุกครั้งที่คุณเปลี่ยนที่พักแค่ขับรถไปยังจุดหมายใหม่แล้วก็พักผ่อนในที่นั้นได้เลย มอเตอร์โฮมมีขนาดและรูปแบบที่หลากหลาย ตั้งแต่รถยนต์ขนาดเล็ก ที่เหมาะสำหรับนักเดินทางคนเดียว หรือคู่รักไปจนถึงรถยนต์ขนาดใหญ่ ที่รองรับครอบครัวหรือกลุ่มเพื่ออนหลายๆคันมีอุปกรณ์ครบครัน ทั้งห้องครัวห้องน้ำเตียงนอน สะดวกสบาย และพื้นที่จัดเก็บของเพียบมันเหมือนกับการมีบ้านที่สะดวกสบาย พร้อมออกไปผจญภัยใหม่ๆ บนท้องถนน และยิ่งไปกว่านั้นการทำอาหารเองบนท้องถนน และมีพื้นที่ของตัวเองให้พักผ่อน หลังจากวันยาวๆก็เป็นอะไรที่พิเศษสุดๆ แต่มันไม่ได้แค่เรื่องความสะดวกสบายเท่านั้น มันคือประสบการณ์จริงๆ การเดินทางด้วยมอเตอร์โฮมช่วยให้คุณชะลอการเดินทางและเพลิดเพลินกับเส้นทางได้มากขึ้น คุณไม่ต้องรีบเร่งผ่านสถานที่ต่างๆ เพื่อไปขึ้นเครื่องบิน หรือเช็คอินที่โรงแรมแต่คุณสามารถจอดรถในพื้นที่ที่สวยงามเช่นอุทยานแห่งชาติชายหาดหรือป่าไม้ทำให้คุณสามารถสัมผัสกับธรรมชาติในแบบที่การเดินทางประเภทอื่นๆ ไม่สามารถทำได้ และที่สำคัญคือเรื่องของชุมชน การไปแคมป์ในสวนสาธารณะหรือที่จอด อาร์ วี ทำให้คุณได้พบปะกับผู้คนที่มีความสนใจในชีวิตบนท้องถนนเหมือนกัน มันเป็นโอกาสดีที่จะได้พบปะคนใหม่ๆ แลกเปลี่ยนเคล็ดลับการเดินทางและบางทีอาจจะได้พบกับจุดหมายใหม่ๆ สำหรับการเดินทางของคุณไม่ว่าคุณจะเดินทางคนเดียว หรือมากับคนที่คุณรักความสัมพันธ์และความทรงจำที่คุณได้ร่วมสร้างไปในระหว่างการเดินทางนั้น จะเป็นสิ่งที่พิเศษ แน่นอนว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องง่ายเสมอไปคุณต้องเตรียมตัวรับมือกับการจัดการพื้นที่ดูแลรักษาความสะอาด และการบำรุงรักษารถบ้าง แต่ถ้าคุณกำลังมองหาวิถีชีวิตที่ยืดหยุ่นและเต็มไปด้วยการผจญภัยมันก็คุ้มค่าจริงๆ ไม่ว่าคุณจะฝันถึงการเดินทางข้ามประเทศ หรือแค่ต้องการสำรวจสถานที่ใกล้เคียงมอเตอร์โฮมให้คุณมีอิสระในการเดินทางที่ไม่เหมือนใคร ดังนั้นถ้าคุณพร้อมที่จะรับมือกับการเดินทางอิสระ และใช้ชีวิตอย่างสบายๆ การใช้มอเตอร์โฮมอาจเป็นคำตอบที่คุณกำลังมองหา วันนี้แค่นี้ก่อนครับขอบคุณที่รับชมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และเปิดการแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า ขอให้ทุกคนเดินทางอย่างมีความสุข และพบเจอการผจญภัยที่น่าตื่นเต้นนะครับ